โรงเรียนคณฑีพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 40 คน นักเรียนจำนวน 545 คน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสอนสาขาวิชาวิทย์คณิต สาขาวิชาศิลป์ทั่วไป และสาขาวิชาทวิศึกษา มีผลการบริหารจัดการและดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็นต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์คือ ให้ความรักและเข้าใจ ใส่ใจทักษะชีวิต เพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนให้เป็นคนดี มีความสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน มีโครงการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ระบุอยู่ในแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีคู่มือการทำงาน มีข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนอย่างครบถ้วน การบริหารและการดำเนินการ สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา และสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีนวัตกรรมในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้แก่ TSA Model T ทีม สร้างสัมพันธ์ ทีมงานเข้มแข็ง ร่วมกันทำงานเป็นทีม ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ร่วมกันแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจ S System รู้จัก คัดกรอง ป้องกัน ส่งเสริม ส่งต่อ ดำเนินการอย่างเป็นระบบตาม 5 ขั้นตอน A Action นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล ตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข พัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีการดำเนินงานครบทั้ง 5 ขั้นตอนอย่างเป็นระบบครบวงจร ดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้วิธีการหลากหลายรูปแบบ ทั้งการสังเกต แบบสอบถาม การสัมภาษณ์ และการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน แบบบันทึกสุขภาพ การคัดกรองนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม โดยใช้แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน SDQ แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ EQ การอ่านออกเขียนได้ การทดสอบพหุปัญญา และแบบวัดความถนัดด้านอาชีพ ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านทักษะวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา และทักษะชีวิต การป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน เช่น การคัดกรองการอ่านเขียน กิจกรรมการสอนซ่อมเสริม กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมอบรมความรู้เรื่องยาเสพติด และมีการตรวจสารเสพติดในนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หลักสูตรเรื่องเพศศึกษา การจัดหาทุนการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมจิตอาสา สู่ค่านิยมหลัก 12 ประการ เป็นต้น มีวิธีการส่งต่อ การส่งต่อภายในและภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ โดยประสานความร่วมมือระหว่างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งโรงเรียน ผู้ปกครอง และเครือข่ายสหวิชาชีพ มีการดำเนินการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมเด็กดีสู่โลกอาชีพ กิจกรรมคนดีสีคนที ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาด้านพฤติกรรมลดลง มีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในโรงเรียน และการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนมีครูนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤติ มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อม มีการดำเนินงานเพื่อนำนักเรียนที่ออกนอกระบบเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ โดยการติดต่อประสานงาน ผ่านกลุ่มบริหารงานวิชาการ ครูที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ในการติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน แนวทางในการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย การวางแผน ส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียน และการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ซึ่งประกอบด้วย หน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร เทศบาลตำบลเทพนคร สถานีตำรวจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ วิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภาคเอกชนได้แก่ บริษัทน้ำตาลเทพนคร บริษัทอายิโนโมโตะ บริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัด รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ชมรมศิษย์เก่า ชุมชน มูลนิธิประสิทธิ์วัฒนสิริเพื่อชุมชน วัดคณฑีศรีวชิราราม 4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ครูได้รับการพัฒนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และมีความสามารถในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาทักษะชีวิต และมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคน มีการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรในการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้รับคำชี้แนะ และนำผลไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และกำหนดให้การดูแลนักเรียน เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงาน และใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาผลการปฏิบัติงานเพื่อเลื่อนเงินเดือน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มปัญหามีอัตราลดลง อัตราการจบตามหลักสูตรตามเวลาที่กำหนดของนักเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรตามเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองตามวัย มีทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆในสังคม และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ โดยนักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครอง และมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน นอกจากนี้ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลเหรียญทองอันดับ2 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2563 ประจำเขตตรวจราชการที่ 18 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลโรงเรียนคุณภาพตาม SPM C1 โมเดล ประจำปี 2563 รางวัลเหรียญทองอันดับ 2 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษามัธยมศึกษาที่มีผู้เรียน 401 ถึง 600 คน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2564 ระดับจังหวัดกำแพงเพชร เกียรติบัตรดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 ปีที่ 2 ติดต่อกัน โรงเรียนคณฑีพิทยาคมยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นโรงเรียนแห่งความสุข เป็นโรงเรียนที่มีการพัฒนาและการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครองอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง เหมาะสมและทันเหตุการณ์ ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ เป็นคนดี มีความสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบันต่อไป